ครับมื้อนี้ฝนตกครับมื้อนี้
ถือสุดแนวนิ่มตัวเออ
ได้ปลาค่อมาต้มครับ
กินมาแตน
ปลาค่อสาดอกว่าครับสาหมู่บ้านนี่ กำลังคั่วครับกับปลาในกะละมัง สี่ห้าตัวต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักติ้วครับ คั่วแล้วก็
สาแต่ กวน
ทางพุ่นก็สิ
ต้มเบิดบ่ต้มครึ่งพอดอก
นี่ก็ดังไฟแล้ว
ไว้หนึ่งน้ำ
ผักติ้วเบิดแล้ว
โพนก็มาแตาหางหนูเปียกมอดยอด ดังฝิงไฟไปพร้อมฝิงอยู่ไกลๆก่อน
ผักติ้วเบิดแล้ว
ผักติ้วหมดแล้ว
เอาอยู่ในในถุงนี่ถุงนี่บ่
ใส่
มีถุงนี่
บ่รู้บ่ได้เบิ่ง
นี่
บ่มี
ก็สิได้หาหม้อมาค้างน้ำก่อนครับบัดนี้
บ่กินนะ
มาทายทอดไข่ให้นำเลยนี่
น้ำใส่หม้อมาค้างไฟบัดใด ต้มปลาครับกินหนูกินข้าวแล้วสิไปยามหนูต่อ เพิ่นเอาสมถุงสมปลาโดบ่มันกันนะ
ไป
อันนั้นอันนั้น ถุงสมปลาโดพันโฟนตกเมื่อวานได้สี่โลครับ ตัวละสี่โลเอายกออกมันจัก ถุงสองถุงกันนะ มัดไว้ดีไป นี่สิไปฝากแฟนคลับครับ นี่ครับสิฝากแฟนคลับถุงนี้ละ บ่แม่นสิบห่อพุ่นบ่ครับ
สิบ
พุ่นละเพิ่นสิฝากแฟนคลับมื้ออื่น
น้ำมันคือออกว่ะ
ไปกรุงเทพเอ้ยมันสมแล้วสิใส่ตู้เย็นไว้มันสิสมโพด
เอามาซิมเจ้าของ
เว้ยโอ้คันเมื่อวานนี่
เว้ยมันนี่มันเป็นละดิ
อาหารอีสานบ้านๆเฮาล่ะครับ ต้มปลา ส้มปลาโด ก็เอาหม้อมาใส่น้ำมาข้างกันครับ
บ่เป็นก็ต้องกินเด็กน้อยเขา
อันนี้ก็ ตำ พริกกระเทียมใส่ครับบัดนี้อันนี้ปลาก็ลงหม้อแล้ว ปลาค่อใหญ่ หม้อก็เดือดแล้ว ครับเป็นพริก นี่ทีมงานโอ้ อันนี้ทีมงานปลาไหลใหญ่ครับนี่ ผัดเผ็ดตัวหนึ่งนี่อีกเมนูหนึ่งนี่ อู้หมานหมานหมาน ตัวเราเกือบโลหมดแล้วครับนี่ ตัวเดียวพอเลย ว่าจะผัดเผ็ดครับ เป็นสองเมนูครับมื้อนี้ ปลาก็สิใส่ต้มปลาก็สิใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดตำบักพริกใส่ครับบัดนี้ ปลาเปี๊ยก็ปรุงรสชาติกินเลยครับ เอ่อปลาไหลก็สิ คั่วครับสับ มดแดงใส่ครับต้มปลาบักติ้วมดแดงนำกัน มากินมื้อนี้ อุดมสมบูรณ์ฝนก็ริน
คนที่ได้มาผมจะปีสิบปี
ฝนตกดีครับปานหน้าฝน
เขาว่าพายุเขา มาอีกแห้ง อื่นมาขึ้น
กระต่ายมีบ่ครับอยู่นี่
กระชายอัน
สิผัดทั้งสิต้ม
เป็นว่าสิผัดครับ เอายังไม่ได้ซื้อลำยาแด้เนาะ สองเมนูสองคลิปครับมื้อนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถึง
ต้มปลาค่อใหญ่
บ่มีหรอกใช่คือ
กับผัดปลาไหลใหญ่ เอาอยู่แนวกินเฮามื้อนี้ เสียงครกปะโลงโป่งเป้งยามข้าวแลงเรือนใดเฮ็ดอยู่แนวอยู่แนวกิน แลงมีหนังพร้อมมีบุญครับ
แรกมีบุญหาปล่อยแกวะ
คืออยู่เด้
โอ้ยจากกะลีกะลี
คืออยู่เด้
บ่ปล่อยกาปล่อยดอกยางเล็กหน่อยตี ขาพอดีแล่นมาทัดมันติดึกเอาดึกเอาดึกเอาบันไล่แล้ว
คือเด็กหน่อยบ่ได้ดอกที่เรียนมาแต่เด็กน้อยน้อยเหยียบบ่สิ
สูเล็กหน่อยบ่ได้ดอกยันเพื่อมือขามันติดคุกใหญ่
เดือดแล้วบาดนี้
มองนึงเก้ากว่า มองนึงสิบกว่าวะนี่
หมู่ละสิบกว่า
ใส่พริกแล้วครับบาดนี้
ผมโมโหถามเพราะผมเมื่อยผมเลยมาจากถามยังไปเลยว่าน น้ำไหลผมเนาะผมก็ต้องขาหมูอีก
มือเลยครับ
เมื่อวาน
โอ้
พอเขาเต็มแล้วเพิ่นเอาหมูมาเลี้ยง
ใส่บุญ
คนงานปลาไว้ เฮ็ดหมูให้
หมูพญาพรบ่
หมูเอาพัน
อืม
ก็เลยต้องเฮ็ด เฮ็ดให้ข้าวเดียวซ้ำ หมูตัวเดียวนึง
สิมวนบ่หลายทั่ว พัก โอ้น้ำบ่คือเดี๋ยวมันคือน้ำบ่หลาย บ่หลาย
น้ำลายเนี่ยอยู่ครับ ใส่ผักติ้วก่อนครับก่อนสิใส่ มดแดงต่อขยำผสม ใส่ผักติ้วแล้ว
พกแล้วไปไหนครับ
หอมดีครับ
เร็วแล้วคุกแล้ว
โอ้ยสุดยอดครับมันแซ่บ ใส่ผักติ้วไปแล้วมันจะสดน้ำมันร้อนมันจะส้มดี อันนี้ก็ทาสุกเดือด ปลาเปื่อยหมดแล้วครับอันนี้ก็สิปรุงเครื่องปรุงกินเลยครับบัดนี้ พร้อมแล้ว ไก่แล้วปลามันสุกบ่ยากครับ บ่เหนียว
ง่ายอุตุตู้ไฟ มันตู้ใหญ่ก็มีเฮียนไปเฮียน
ใส่เกลือปรุงครับบัดนี้ น้ำปลาผงชูรส สิได้ไปซื้อเครื่องมาผัดเผ็ดปลาไหลบัดนี้ ปึ๊บ สุกแล้ว
นี่ทอดพี่บอก
เอาละพี่ ไม่พกมันผมล่างมัน
ในครก
คัดจำบ่ผิด เสียงแบบตรงตรงๆนี่บ่
เขียง นั่นๆเขียงอยู่ในเฮียน
ถ้าแอนนั่นย่ำปาดมันบ่ถึงพุ่นนะครับ ตัวยาก
ได้ใส่บ่น้อครับหม้อแดงบัดนี้
ข้างๆฝาไหม เข่งมายุ่ง โอ้ไม่ เข่ง
สมบ่ครับ แซ่บไปครับ
อะไรวะ จะลวงน้ำเนี่ย
น้ำลายบ่ครับ ใส่หมดแดงบ่ถามหมดแดงบ่ครับ
อ่าสมุนไพรอีกหน่อยอยู่หรอก
ใส่หมดแดงจักหน่อยก็สิเอาแล้วครับแซ่บแล้ว
ผู้ใดไปเอาหมดแดง
ไอ้นายมันว่าเป็นแดงเหลืออยู่เรือนแหมเหมือนกัน สดน้ำผักติ้วไปแล้วครับผักติ้ว ใส่รสครับต้องล้างดอกล้างมันแล้ว <laughs> นี่ ผักติ้วสองกำแล้ว ของหากินยาก ถือฝนไหมซั่นแหล้วครับฝนเป็นเด็ดเป็นปง
มันเป็นแค่ฝากล่อง หาแนวมา
รดรั่ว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 
ไปมีถุงปุ๋ยไหมบ่ครับ
ขาดซุ่มอย่างเดียว
ขาดสมอย่างเดียวถามมดแดงครับ
เดี๋ยวเลี้ยงจังหน่อย
มีถุงปุ๋ยไหมบ่
ทุกปี ที่ไหน
อันนี้ก็ใส่มดแดงเข้าไปแล้วครับต้มปลาก็แล้วพร้อมกินแล้ว
กลาง กลางก่อน
มันเงี้ยนายผัดปลาไหลไปนี่
กลางกระเพาะอีหยังบัดหนา
แฟนครับถามหาแล้วเออโอ้หมดกัดแล้ว
ปากเงี้ยมันตักดาบ่
นะครับบ่เห็นหลายบ่เห็นโดนแล้วจะเป็นเมนูผัดปลาไหลครับมื้อนี้ ใส่มดแดงเข้าไปแล้ว
วันนี้ใบโมเดลว่าควายมันขึ้นมาดิ ได้ละได้ละได้ละ
อยู่ข้างนั้นครับ
ปลาไหลไปขี่เราได้ปลาไหลกินเราแข็งเกเร
นี่เด้อครับเด้อเรียบร้อยแล้วมื้อนี้อาจสิ
เว้ยว่าใจอ่ะ
บ่ทายได้ครบ สูตรปานใดเพราะว่าซอยกันเฮ็ดเตรียมนั่นเตรียมนี่ผมก็ไปซื้อเครื่องปรุงอีกอยู่นี่ ผมก็จะได้เตรียมครัวปลาไหล
อ้วนบ่พอมาเลยอ้วน
หนาวเปียกฝน
มันกำลังมีความรักมันเล่นหนาวเร็ว ยังพี่ของเขาบอก
เรียนตัว
ครับเรียบร้อยแล้วมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อครับบัด แม่นครับ
แม่นครับ
อยู่ครับ
อยู่หอดขัวแล้วครับ
มาได้ไหนเนาะ
หมอบอกลาว่าสำบาย นัด
ครับครับเดี๋ยวเอิ้นไป บายบายเอิ้นได้เนี่ย
เรากินมาถึงเราเบิด